สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับเด้อครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดี พีพีไอนะครับวันนี้เขาจะมานำเสนอเมนูในส่วนของ แกงโฮ๊ะนะครับ แกงโฮ๊ะวันนี้ก็เป็นสูตรตามวิถีคนเมืองเหนือนะครับอ้าวแม่บ้านแนะนำมีอย่างกับปลาล่ำ
เจ้าก็จะมีพริกแด้จะไข่
ครับ
อ่าผักป้อม แล้วก็มีห่อนึ่งตี เหลือของเฮาเนาะเฮาก็เอามาแปรรูปเจ้า
อ่า
แล้วก็มีรสดี อ่าผงชูรส
ครับ
อ่าน้ำมันหอย
อืม
อ่าซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาล แล้วก็จะมีผงกะหรี่ ใบมะกรูดเจ้า แล้วก็วุ้นเส้น
อืม
เจ้าแล้วก็ หน่อส้มเจ้าหน่อส้มนี่เฮาต้มไว้ละเจ้า อ่าต่อไปเฮาก็จะอ่าจากนั้นนะเจ้าห่อนึ่งติ๋มเหลือนี่เนาะเฮาจะมีเนี่ยแกงโฮ๊ะเนาะเจ้าเนาะเอาใส่ลงไปเลยเจ้า อ่า ก็ใส่น้ำตามลงไปหน่อยนึง อ่า เจ้าจากนั้นเราก็ จะกลนเนาะเจ้าเนาะคั่วไปก่อนเนาะเจ้า อ่าคั่วไปแล้วก็เอาหน่อส้ม หน่อส้มที่เราต้มไว้นะเจ้า อ่าใส่ลงไปเลยเจ้า
ที่ขาดไม่ได้คือหนอส้มเนอะเนาะมันมันมันจะเป็นกับแกงโฮ๊ะนี่เขาทาแต่นะ อืม คือตำน้ำเป็นว่าประมาณแบบแกงโฮ๊ะคือแกงประมาณว่า ของกินเรือเรือนะครับที่ว่าแบบมันมาบูดเขาก็ เอามาปรุงใหม่นะครับ โดยเฉพาะห่อหนึ่งนี่ น้องบาวว่าสุดยอดเลยนะครับ
จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเจ้า ปรุงรสตามใจชอบนะเจ้าเนาะ
ตามด้วย
อ่าซีอิ๊วขาว น้ำตาลน้อยนึงเจ้า ใส่รสดีน้อยนึง อ่าผงปรุงรสอ่า
ที่ขาดไม่ได้ <laughs> โอ้วันนี้
คนให้เข้ากันเลย
นี่นะครับแค่อิ่มได้กับหน้าตาแกงโฮ๊ะเริ่มมาแล้วอ้วนเนาะ
เจ้า จะใส่พริก จากนั้นเราก็ใส่ จะไคร้เจ้าที่เราหั่นไว้เนาะเจ้าเนาะกับพริกเจ้า ใส่ลงไปเลย
อืม
จากนั้น เราก็ใส่ ผงกะหรี่ลงไปเลยค่ะ
อืม
หอมหอมเจ้า
ใส่เพิ่มมาอีกเนาะ
เจ้าใส่เพิ่มเจ้า คือมันหอมเนาะเจ้าเนาะ สองซอง ลืมแนะนำไปอย่างหนึ่ง
อย่าง
ซีอิ๊วดำ
โอ้แต่กะ
ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยหนึ่งเจ้า
เจาะเพื่อความหวานแล้วก็ความน่าอร่อยกะ
ความหอม
สีสันจะงามหน่อย
สีสัน
อ๋อ
สูตรวิถีมันตึง ลืมเจ้าทำหรือมันใจวิถีเจ้า
<laughs> อืม หน้าตาเริ่มออกมาน่ากิน
ครั้งแรกนะเจ้านี่นะ เติมน้ำไปอีกนิดหน่อย หอมเนาะ
อืม
เจ้าจากนั้นเราก็ใส่วุ้นลงไปเจ้า นี่ เยอะหน่อย หอมขนาดเจ้า เจ้าจากนั้นเขาจะเดี๋ยวเขาจะเอาใบมะกรูดใส่ลงไปเจ้า
หอมมาก
ใบมะกรูดบ้านนี่งามขนาดเจ้าดู โอ้น่ากินเจ้า จากนั้น เขาจะใส่ผักป้อมเจ้า ปิดแก๊สเจ้า อ้าวใส่ผักชีลงไปเจ้า หรือว่าผักป้อมเฮาผักป้อมใบหอมเฮาเนาะ อ่าเป็นอันเสร็จพิธีเจ้า
น่ากินมากเลยแล้วก็หอมมากเลย แกงโฮ๊ะก็ประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับจะกดติดตามนะครับกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้น้องบาแล้วก็ครอบครัวเต็นนะครับเด้อ วันนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ